กุนซือชาวเยอรมนีทำสถิติสุดโหดหลังพาลิเวอร์พูลบุกต้อนเบิร์นลีย์ 2-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีทำสถิติสุดโหดหลังพาหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเดอะคาเรสเบิร์นลีย์จากการนำทัพชาวเบลเยียมถึงสนามเทิร์ฟเมาด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ย้อนกลับไปยังเกมดังกล่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ 2 ประตูจากดาร์วิน นูนเญซนาทีที่ 6 และดิโอโกโชตาในนาทีที่ 90 ของเกมการแข่งขันทำให้พวกเขาเก็บ 3 คะแนนสำคัญมีเพิ่มเป็น 42 คะแนน จากการลงสนาม 19 นัดนำหน้าปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมรองจ่าฝูงที่ลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดอยู่ 2 คะแนน ทั้งนี้หลังจบเกมดังกล่าวสร้างสถิติพาทีมคว้าชัยชนะได้ทั้ง 6 เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันบ็อกซิ่งเดย์ซึ่งถือว่ามากที่สุดในผู้จัดการทีมด้วยกันบนสถิติอัตรานั้น 100% รวมทั้งยังส่งเดอะคาเรสเบิร์นลีย์ให้กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดอังกฤษที่แพ้มากถึง 9 นัดจาก 10 นัดในบ้านใน 1 ฤดูกาล